ชิปปี้ อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้ผมเจอปัญหานิดนึง คือรถผมเนี่ยไปซื้อ stand ตั้งแบบที่มันเป็นแบบไอเนี้ย อย่างเงี้ย แล้วมันเอามาตั้งแล้วมันอันตรายมากเลย ผมเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยมาใส่กับตรงเนี้ย แล้ววันนั้นอ่ะมันหลุดอ่ะเนี่ยโดน swing arm ถลอกหมดเลยอ่ะ แล้วก็รถเนี่ยมันโค่นมาอีกทางนึงเลยอ่ะโชคดีที่มีการ์ดไอ้แบบนี้ไว้นะไม่งั้น คงเสียหายหลายตังค์แน่เลย เดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะมาดีไซน์ใหม่ จะดีไซน์ตรงนี้ให้มันเป็นง่ามขึ้นมา โดยการ custom ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะกลึง เป็นคล้ายๆจุกสแตนเลสตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเพื่อให้มัน ไม่ได้หนีซ้ายหนีขวาแล้วก็ยกขึ้นไม่สามารถเลื่อนได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผม custom เอง หลังจากที่ผมไปลองดูว่ามันคือเกลียวอะไรนะไอ้ตรงเนี้ยปรากฏว่าน็อตตามท้องตลาดมันใส่ไม่ได้นะ คือมาตรฐานมันคือปกติ M10 คูณ 1.25 ใช่ไหมถ้าเป็นน็อตนิ้วก็จะลงประมาณกับ3 หุนนะฮะ3/8นะเกลียวจะหยาบไปเลยแต่ตัวนี้มันจะเป็นเกลียวละเอียดมากนะครับผมลองเอาตาร์ฟเอาหวีวัดเกลียวมาลองวัดดูแล้ว มันเป็นเกลียวละเอียดคือ M10 คูณ 1.25 นะฮะไม่ใช่ M10 คูณ 1.5 ตามมาตรฐาน มันจะละเอียดนิดนึงแล้วก็ไปคุยนี่ เจ้าเศษสแตนเลสมาเพลาสแตนเลส304 ด้วย เดี๋ยวจะกลึงขึ้นรูปแบบสวยๆนิดนึงนะเป็นเกลียวข้างในตัวเดียวเลยนะฮะแล้วข้างๆนี่เป็นหัวน็อตนะแล้วก็ไขเข้าไปสองฝั่งเพื่อเวลาที่เราจะได้เวลาเราจะถอดเถิดอะไร เราไม่ต้องมาถอดเถิดอะไรให้เกลียวมันเสียบ่อยๆนะฮะค้างให้มันเป็นดุมยืดออกมาหน่อยนึงเลย เป็นสแตนเลสขัดเงาสวยๆนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน หลังจากที่เรากลึงขึ้นรูปอย่างที่เราต้องการได้แล้วนะไอ้ตรงนี้ก็เป็นเกลียวเข้ากับ swing arm ใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะเอาผมจะทำง่ามนะเพื่อที่ไปตัวรองรับกับ stand ตัวนั้น ให้มันเป็นจุดหมุนนะ แล้วก็ตรงปลายเนี้ยผมจะทำให้มันกัดเป็นน็อตหกเหลี่ยมประมาณนี้นี่เบอร์ 14เริ่มเป็นเหลี่ยมเป็นสันขึ้นมาแล้วนะ ที่เรายังไม่ตัดบนเครื่องกลึงเพราะว่าเราต้องเผื่อมาจับตรงเนี้ย เพื่อมาจับตรงนี้เกาะละกัดเหลี่ยมก่อนแล้วค่อยมาตัดที่หลังนะ ถ้าเกิดว่าเราตัดไอ้ตรงนี้เพลานี้ไปก่อนเนี่ยแล้วจับตรงเกลียวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสียหายสูงเลยอ่ะ ผมก็เลยต้องทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูเหลี่ยมสุดท้ายที่จะกัดกัน โอเคครบหกเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกลึงแล้วก็ taper แล้วก็ตัดนะขั้นตอนสุดท้าย นะขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเราจะตัดไอ้ตรงส่วนนี้ออกที่ไม่ได้ใช้นะแล้วก็มาจับฝั่งนี้แล้วก็ ปาดหน้าแล้วก็ taper สวยๆนะเดี๋ยวเรามาดูตัดกันว่าเป็นยังไง ใช้น้ำมันพืชนิดหน่อย เพื่อลดความร้อนของชิ้นงานกับมีดแล้วก็ ให้เศษมันคายออกได้ง่ายเพราะว่ามีดตัดเนี่ย ค่อนข้างที่จะ รับยากมากเลยอ่ะ หักมาทีนึงนี่รับเป็นครึ่งวันอ่ะ แหวกนิดหน่อยนะ <coughs> ใช้วิธีการแหวกนิดหน่อยเพื่อไม่ให้มัน เศษมันอัด
ที่เมืองพัทยาพื้นที่ชายหาดที่ของท่องเที่ยว โลก หลังจากที่เมืองพัทยาได้ประกาศ
เหลือจุกบางๆแล้ว ทีนี้อย่าพยายามเอามีดเข้าไปใกล้มันมากนะเพราะงั้นเดี๋ยวจะงัด ยกล้อได้
หรือทำกิจกรรมใดๆนั้น
นะอาจจะใช้เลื่อยตัดก็ได้หรือใช้มือบิดนี้ก็ออกละ
เทศกิจเมืองพัทยา
อ้าวสวยมาก เดี๋ยวก็ปาดหน้า taper
รายงานค่ะ
เสร็จแล้วงาน machine ดิบๆเลยผิวดิบๆเลยยังไม่ได้แต่งไม่ได้เติมอะไร เดี๋ยวเราไปลองดูใส่กับรถกันว่ามันจะ เข้ากันได้มากน้อยแค่ไหน